อาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอ จาม หรือรู้สึกอ่อนเพลีย อาจไม่ใช่โควิดเสมอไป แต่อาจเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา ซึ่งเกิดขึ้นได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ไข้หวัดธรรมดาคือโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน ที่เกิดจากไวรัสมากกว่า 200 ชนิด โดยกลุ่มที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือไรโนไวรัส รวมถึงโคโรนาไวรัส อะดีโนไวรัส และไวรัสชนิดอื่น ๆ ด้วยความหลากหลายของสายพันธุ์ไวรัส จึงทำให้ผู้ป่วยสามารถติดเชื้อซ้ำได้หลายครั้งใน 1 ปี เนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันถาวรต่อไวรัสเหล่านี้ได้ อาการของไข้หวัดธรรมดาจะเริ่มตั้งแต่คัดจมูก น้ำมูกใส ไอ จาม เจ็บคอ อาจมีไข้ต่ำๆ และรู้สึกอ่อนเพลีย โดยอาการมักเป็นมากในช่วง 3 วันแรก และจะค่อยๆดีขึ้นภายใน 7 วัน แต่บางรายอาจมีอาการไอและน้ำมูกต่อเนื่องนาน 10-14 วัน ในระยะเริ่มแรกน้ำมูกจะมีลักษณะใสและเหลว จากนั้นอาจข้นหรือเปลี่ยนเป็นสีเขียว ซึ่งมักเกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวเข้ามากำจัดไวรัส ไม่ได้หมายความว่าจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียเสมอไป ผู้ป่วยที่มีไข้สูงติดต่อกันเกิน 4 วัน อ่อนเพลียมาก หายใจลำบาก หรือมีอาการกำเริบ อย่างไข้กลับมาสูงอีกครั้งหลังจากดีขึ้นแล้ว ควรรีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติม เช่นเดียวกับเด็กเล็กที่มีอาการซึม กินไม่ได้ หรือหายใจเร็วผิดปกติ การป้องกันทำได้ง่ายๆ เช่น สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ชุมชน ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสจมูก ปาก ตา โดยที่ไม่จำเป็น และควรใช้ช้อนกลางเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น แม้ไข้หวัดธรรมดาอาจจะไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่หากละเลย อาจพัฒนาไปสู่โรคแทรกซ้อน อย่างไซนัสอักเสบ หรือปอดอักเสบได้เช่นกัน หากท่านมีอาการไม่แน่ใจ หรืออาการไม่ดีขึ้นภายใน 7-10 วัน สามารถปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ อินทัชเมดิแคร์ ได้นะคะ เรายินดีดูแลสุขภาพคุณเสมอ แค่นี้เอง อย่าลืมนะ หวัดธรรมดาไม่ได้อันตรายมาก แต่ก็อย่าประมาท เพราะบางทีถ้าปล่อยไว้นานๆ มันอาจจะกลายเป็นปอดอักเสบได้